แดดรอดูจังหวะนี้เรามาแล้วครับซีมาเราโต้กลับมาอีกทีแล้วลูกนี้ฉีกออกมาข้างบนครับส่งมากับคริสตอฟเปเรยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้ยการจะทำที่ไม่ยิ่งใหญ่มันต้องใช้เวลาและความอดทนนะเข้าใจนะทุกคนเข้าใจนะ กูทนมา7 ปีแล้ว ความเดิมจากตอนที่แล้วลูกทีม brighton ของโค้ชประหยัดผ่านเกมกับอาร์เซนอลด้วยการเสมอมา1-1 สามารถเก็บ1แต้มออกมาจากเอมิเรตสเตเดียมได้สำเร็จ และสัปดาห์ต่อไป brighton ต้องเจอกับสเปอร์และลิเวอร์พูล และนัดต่อไปนะครับเราจะเจอกับสเปอร์นะครับและเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลส่วนถ้วย FA ครับนะฮะรอบรองเราจะต้องเจอกับวัตฟอร์ดนะฮะส่วนลิเวอร์พูลก็จะเข้าไปเจอกับอาร์เซนอลด้วยนะครับซึ่งอันดับล่าสุดก่อนเตะของเรานะครับอยู่อันดับ5นะครับแข่ง31นัดชนะ15เสมอ8แพ้8นะครับมี53คะแนนโดยมีวูฟเชลซีเลสเตอร์ที่ยังตามเราเป็นเงาอยู่เลยนะครับซึ่งนัดต่อไปเราจะเจอกับสเปอร์นะครับที่กำลังทำแต้มจี้ตูดแมนยูอยู่นะครับเรียกได้ว่าต่างคนต่างต้องมาทำแต้มเพื่อรักษาอันดับของตัวเองไว้นะครับแค่คิดก็เดือดแล้วนะครับ เรามาส่อง line up ก่อนเตะกับสเปอร์นะครับนัดนี้ตัวรุกค่อนข้างจะกรอบนะเกมสเปอร์ในวันนี้น่าจะเดินเกมทางริมเส้นเยอะนะฮะและอาศัยความคมของแฮร์รี่เคนจบสกอร์ ถ้าเป็นตัวผมผมก็จะทำแบบนี้นะส่วนของเรานะฮะจะจัดชุดผสมนะครับเพราะว่าผมต้องการจัดชุดใหญ่ไปลองของกับลิเวอร์พูลหน่อยนะครับเป็นความแค้นส่วนตัวนะถ้าหากชุดใหญ่เราสูสีฤดูกาลหน้าเราจะเสริมสนุกแน่นอนนะครับโดยผมจะห้อยซีมากับคูคูเรย่านะครับเพราะ2ตัวนี้ค่า stamina เหลือๆเลยนะครับน่าจะเล่นนัดต่อไปได้สบายๆนะครับแล้วก็จะส่งโคแมนนะฮะมาปั้นเกมคู่กับปาสกาลกอสนะครับโคแมนนี่เป็นเด็ก academy ที่เล่นดีเลยนะครับปั้นยาวๆน่าจะมายืนตัวหลักได้สบายเลยนะส่วนทากันก้านะครับจะลงมาเจอกับทีมเก่านะครับรับหน้าที่คุมซอนไว้แล้วกันนะครับผมครับสเปอร์บุกขึ้นมาที่ โอลิเวอร์สกิป จังหวะนี้มาเอาครับเว็บสเตอร์เราสกัดได้นะครับ ครึ่งแรกมานี่สเปอร์ก็บุกเลยเอาแล้วเวสเปอร์เตะอย่างนี้เอ็มบัปให้กับ ซอนยิงแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหฮอยแบก ยิงขึ้นนำเลยนะครับโอ้โหแล้วเราก็ <laughs> ไปกดปุ่มสตาร์ทอีกนะครับผม แหม่รีบเลยนะครับจังหวะนี้ เดี๋ยวเราต้องรีบเอาประตูคืนนะฮะ โดนนำไปก่อนเลยในจังหวะนี้11นาทีเท่านั้นนะครับสเปอร์ขึ้นนำแล้วนะครับมาอีกลูกแล้วนะครับ ซอนมาทางซ้ายคนเดียวลูกนี้หลวงเข้ามาได้แล้วแฮร์รี่เคนยิงโอ้โห โอ้โหมาทีๆเลยครับ จังหวะนี้ มองไม่ค่อยเห็นนะขึ้นมาลูกนี้เอ้าเราเบียดไม่ดีแล้วชิปไปลูกนี้ แฮร์รี่เคนยิงโอ้โหเหี้ยแล้วฟามันปัดได้ครับ โอ้โหเราต้องเคลียร์ก่อนครับ คูคูเรย่า จังหวะนี้เราสวนได้ไหมโอ้โหทับตำแหน่งครับโคแมนโดนบีบเดี๋ยวเอาคืนไปก่อนครับ โอ้โหวันนี้กองหลังเราเตะบอล มั่วตัวใช่ไหม สีมาจะโต้กลับได้ไหมครับ โมเปให้กับสีมานะครับมาแล้วครับลูกนี้จังหวะนี้สีมาล็อกหนึ่งทีแล้วก็ซัดลูกนี้โอ้โหจนเสาแล้วมีตัวซ้ำครับนี่ครับโอ้โห เป็นปาสกาลกอนนะครับเอาจนได้นะครับ เราตีเสมอได้สำเร็จนะครับจากลูกโต้กลับของเรานะฮะโดยวันนี้เราให้ซีมาไว้เพื่อโต้กลับโดยเฉพาะเลยครับเป็นไปตามแผนเลยนะครับจังหวะนี้เราตีเสมอได้อย่างไวเลยนะครับเกมในวันนี้เปิดอย่างนี้เดือดแน่นอนนะครับ มาสเปอร์ขึ้นมาที่แฮร์รี่เคน จังหวะนี้เราบังซ้ายบังขวาไว้นะครับฮอยเบก ให้กับซอนลูกนี้ แดนเบิร์นลวงไว้ได้นะครับ ตัวจริงตอนนี้ไปอยู่นิวคาสเซิลแล้วนะ เรามาจังหวะนี้จะโต้กลับครับมาติสแล้วก็มองเห็น อับดุลราซีมาคนเดียวลูกนี้หลุดแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โห2-1ครับขึ้นนำแล้วนะครับ เป็นจังหวะโต้กลับอีกครั้งหนึ่งนะแล้วลูกนี้ต้องชมมาติดเลยนะครับจ่ายมาตรงช่องว่างทันทีนะครับซานเชสของสเปอร์ลงไม่ทันนะฮะโดนซีมาอาร์ไนของเรานะครับซัดลูกนี้ไม่เหลือเลยนะครับฟอร์มโหดจัดเลยนะครับซีมาตอนนี้สเปอร์ก็เริ่มเซตเกมขึ้นมาใหม่นะครับวันนี้ไม่มีใครครองเกมเลยนะฮะบุกกันอย่างเดียวครับ จังหวะนี้ซอน เลเกลอน ฮอยแบกต้องระวังครับจังหวะนี้ ยังต่อเกมมันอยู่ครับ แล้วก็ฮอยแบกซัดลูกนี้แล้วโอ้โห ยิงอย่างนี้ครับจากนอกกรอบเขตโทษนะครับสเปอร์ตามตีเสมอเราได้สำเร็จนะครับ2-2นะครับ มาดูจังหวะนี้ครับ ฟาร์มันผมทำอะไรวะบอลมันฉลับเหรอ ลูกนี้โอ้โหไม่ได้ฉลับเว้ย จับกบอะแขนสั้น <laughs> ไอ้พุ่งออกมาอย่างนี้จะชกหรือจะอะไรก็ไม่เอาสักอย่างนะครับ เราโดนตีเสมอแล้วนะครับ2-2นะครับมาครับปัสกาลกอสเราขึ้นมา เกมนี้เราเอาสนุกเลยนะครับเล่นเอามันนะครับ ไม่ได้เน้นแท็กติกเลยนะฮะบุกแลกกันอย่างเดียวครับ นี่จังหวะสเปอร์ ขึ้นมานะครับ เอ็มบัมบ้า แฮร์รี่เคน ขึ้นมาทางริมเส้นครับ แล้วเอ็มบาบ้าลูกนี้ซัดลูกนี้โอ้โหสเปอร์ขึ้นนำ3-2เลยครับโอ้โหครึ่งแรกยิงกันไป5ลูกแล้วนะครับโอ้โหนี่ครับเอ็มบาบ้านะครับขึ้นมาทางริมเส้นนะฮะอาศัยจังหวะเบียดคูคูเรย่าของเรานะครับเอาจริงๆจังหวะจ่ายตัดหลังคูคูเรย่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกแล้วนะครับเราเคยโดนลูกแบบนี้มาแล้วนะครับมาเต็ครับจ่ายมาให้กับโมเปเอาตัวรอดได้ครับ ทางซ้ายมีสเปอร์ตัดได้ เอ็มบาบ้าขึ้นมานะครับลูกนี้ ขวางไว้แล้วสเปอร์ตั้งเกมกันโอ้โหเซตเกมกันโคตรเร็ว ยืนตำแหน่งไว้ดีๆครับ ลูกนี้สเปอร์ขึ้นมาที่แฮร์รี่เคนหลุดเข้ามาในกรอบเขตโทษไม่มีคนเข้าแล้วซอนยิงไหมโอ้โหไม่ยิงแล้วส่งโอ้โห4-2เลยครับสเปอร์ทิ้งเราไปแล้วครับ จังหวะนี้ใจมึงก็โหดเกินจริงๆมึงยิงได้ตั้งแต่จังหวะซอนตรงกลางแล้วนะครับยังจะมาต่อบอลในกรอบเขตโทษนี่ครับกวนชิบหายเลยครับ เราโดนสเปอร์ขึ้นนำ4-2แล้วนะครับโอ้โห จะเอาคืนยังไงดีวะเนี่ยทั้ง2ลูกนะฮะ มาต้องลองปั้นเกมกันต่อไปนะครับบอลอยู่ที่ทาคันก้าครับขึ้นมากอส ให้กับเชอร์กีครับลงมาใหม่เพิ่งได้บอลครับต่อโซนมาให้สวยคูคูเรย่าลูกนี้ตบเข้ามาไม่มีใครครับสเปอร์เคลียร์ออกไปได้ครับจังหวะนี้ เอาให้ได้สักประตูก็ยังดีนะครับ กันไหมครับไม่ให้สเปอร์แยกมาได้คูคูเรย่า สีมา โมเป ให้กับเชอร์กีมาลูกนี้แล้วก็ซัดเรียบร้อยครับ4-3ครับตามมาแล้วครับไรอันเชอร์กี โอ้โหลูกนี้ยิงโคตรดีเลยครับแม่ นัดนี้ยิงเงินขี้แตกขี้แตนเลยนะครับ4-3ไปแล้วครับ เชอร์กีจังหวะนี้ยิงดีเลยนะครับ เล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเด็กคนนี้ตัวโกงเซิร์ฟเวอร์เลยฮะจังหวะนี้เตะขึ้นมาที่ ทากันก้า โอ้โห แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันไปเลยนะครับ brighton ของเราบุกมาแพ้สเปอร์ไปแบบสุดมัน4-3เลยนะครับต้องยอมรับนะครับนัดนี้เรามาไม่เต็มสูบนะครับแต่สามารถสู้กับสเปอร์ได้ขนาดนี้ถือว่าน่าพอใจเลยนะครับแต่ตารางคะแนนไม่น่าพอใจเลยนะครับเราหล่นมาที่7เลยนะแพ้นัดนี้ไปนะฮะแต่แต้มมันไม่ได้ห่างมากนะครับและเราก็พร้อมจะไปซัดกันลิเวอร์พูลแล้วนิวโมเปยังครองตำแหน่ง assist leader อยู่นะครับว่าไปเขาก็ทำได้ดีในตำแหน่ง false nine ที่เราวางไว้ให้นะถึงหลังๆจะไม่ค่อยได้ลงนะครับและที่สำคัญครับซีมาอาร์ไนของเรานะฮะยืนหนึ่งทุกสัปดาห์เลยนะครับติด Player of the Week บ่อยมากนะครับหลังๆนี่ทางด้าน line up นะครับเราแอบได้เปรียบเรื่องความสดอยู่นะฮะลิเวอร์พูลนี่กรอบทุกตัวเลยนะครับครึ่งหลังมีหนาวแน่นะฮะ เรามากันที่สนาม DMX Stadium นะครับ สนามเหย้าของ brighton นะฮะ วันนี้เราเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกตอนนี้เลยนะครับ ซึ่งลิเวอร์พูลแข็งแกร่งมากในลีกนะฮะ แพ้เพียงแค่ 2 นัดเองนะครับ ทั้งฤดูกาลนะครับ ซึ่งณวันที่ผมอัดคลิปอยู่นี่นะในชีวิตจริงนะฮะแมนซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปแล้วนะครับ ลิเวอร์พูลก็จบแค่อันดับ 2 นะฮะ แต่ในเซฟของเรานี่ลิเวอร์พูลกำลังจะเป็นแชมป์นะครับ แล้ววันนี้โค้ชประหยัดสั่งลูกทีมลุยเต็มกำลังเลยนะฮะเพราะนัดที่แล้วที่แอนฟิลด์เราเกือบชนะลิเวอร์พูลมานะครับ มาพลาดโดนยิงท้ายเกมนาทีสุดท้ายแบบน่าเจ็บใจนะฮะ นัดนี้เราจะมาแก้แค้นลิเวอร์พูลนะครับ วันนี้ line up ของเรานะฮะมาในแผน 4-2-2-2 นะครับ แล้วก็จัดชุดใหญ่ full team ลงสนามเลยนะครับกองหน้าคู่อับดุลลาซีมาคริสตอฟเปียเทคนะครับกองหน้าคู่หูที่ร้อนแรงที่สุดในตอนนี้ของ brighton นะฮะทางด้านลิเวอร์พูลมาในแผน 4-3-3 นะครับทำไมแอนดิวโรเบอร์สันไปเล่นมิดฟิลด์ตัวรับวะสลับตำแหน่งกับมาติปเหรอโอเคช่างมันเกมได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ วันนี้เราไม่เน้นครองบอลนะฮะจะมาเปิดเกมรุกแรกกับลิเวอร์พูลเลยนะครับ มาวิ่งแข่งกันหน่อยนะฮะว่าใครจะฟิตกว่ากันนะครับ เจอทีม young boy เด็กหนุ่มของเรานะ จังหวะนี้คูคูริยาได้บอลมาให้กับทอสซาโหโดนแซะนะฮะเอเทคลงมาล้วงบอลนะครับทอสซาขึ้นมาทางซ้ายไปถึงริมเส้นครับชิปมาลูกนี้กาเฟนแบกอัด ไม่ได้ครับ จังหวะท้องแถว2เก็บไม่ได้ครับลิเวอร์พูลโมซาร่า เฟมิโนมาที่โมซาร่าครับจังหวะนี้ลูอิสดังโอ้โหนี่ครับ เข้าบอลได้แม่นยำมาก ลูกนี้ ลิเวอร์พูลก็ไม่ยอมนะโมซาร่าแย่งบอลกลับมาได้ครับจังหวะนี้มาอยู่ที่เทน มาให้กับซาเน่เอ้ยมาเน่ยิง ลูกนี้ล้ำหน้าไปครับ ซาดิโอมาเน่ ลิ้นพันเลยผม ริสดังออกมาที่คูคูริยาเอ้าจังหวะนี้ กดผิดนะฮะ เทนขึ้นมาที่เฟมิโนอีกครั้งหนึ่งลูกนี้โอตาเมนดี้ทำอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้เอ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นแอนเดอร์สันซาร่าแล้วยิงลูกนี้โอ้โหบล็อกได้ครับ จังหวะนี้ซีมา จ่ายมาให้กับเปียเทคครับเราจะโต้กลับแล้วนะครับโอ้โหเปียเทควิ่งแข่งกับเทนเฮ้ยเร็วเหมือนกันไว้นี่ครับเอาด้านหนาบังแล้วลูกนี้ยิงไหมโอ้โห ผมจะกดยิงยัดครับลูกนี้ได้ไม่โดนกดปุ่มส่งนะฮะ เสียจังหวะเลยครับ โอ้โหไม่งั้นได้ลุ้นแล้วนะฮะจังหวะเมื่อกี้ ลิเวอร์พูลก็โต้กลับมาเหมือนกันครับ สนุกครับเริ่มเกมมาก็แลกกันเลยนะครับ <laughs> เราบังไว้ เฮนเดอร์สัน ลูกนี้ บิซูมาเข้าไม่ได้ครับจังหวะนี้ลิเวอร์พูลอย่าให้มันส่งบอลเข้ามาได้ มาแล้วครับ บิซูมามาให้กับซีมาอานายของเราครับจังหวะนี้ซีมามาแล้วซัดลูกนี้ ยังไม่ผ่านเนเดอร์สันนะครับ อาริซอน <laughs> อย่าพากผิดจังวะ โอ้ยเดี๋ยวก็นับมาต่อครับ โมซาร่ามาให้กับเฟอร์มิโน ลูกนี้โมซาร่ามาเฟอร์มิโนอีกทีแล้วจ่ายมาลูกนี้โอ้โห โอ้แลกกันหน้าดูครับ แม่ไม่มีใครยอมใครเลยนะครับลิเวอร์พูลก็ขึ้นมาได้ยิงนะจังหวะนี้ เรามาดูที่นี่ดีครับเราเคลียร์ออกมาได้เราจังหวะนี้เทนโอ้โหเกือบเข้าครับ โอ้โหลิเวอร์พูลมีจังหวะเสียวๆหลายลูกแล้วนะครับลูกนี้เกือบเสียบมุมครับ เผลอไม่ได้เลยครับนัดนี้ แลมเต้มาให้กับบิซูมาเรา ตั้งเกมมาครับ สีมา โอ้โหมาเน่ ลงมาล้วงบอลจากแดนหลังเลยนะครับมาเน่ขยันมากครับ แม่นัดนี้เรา สั่งลูกทีมให้ฟรีสไตล์นะครับเล่นตามสไตล์ตัวเองเลยนะ ไม่ต้องเน้นมากโอตาไม่ได้เก็บเอาแล้วลูกนี้โดนมาเน่เขี่ยแล้วมาตรงนี้ยิงแล้วฟามันยังเซฟได้ครับโอ้โหวันนี้20 นาทีนี่เซฟลูกสวยๆไปเยอะแล้วครับฟามันแดดรอดูจังหวะนี้เรามาแล้วครับซีมาเราโต้กลับมาอีกทีแล้วลูกนี้ฉีกออกมาข้างบนครับส่งมากับคริสตอฟเปเรยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห1-0ครับ brighton ขึ้นนำลิเวอร์พูลครับโอ้โห ต้องชมจังหวะหลุดมาของซีมาเลยนะครับกองหลังลิเวอร์พูลตามไม่ทันนะ และซีมาดึงมาทางมุมซ้ายหมดเลยนะครับเปิดช่องให้เปียเทคที่วิ่งตามมายิงโล่งๆเลยนะครับเป็นการประสานงานกันระหว่าง2กองหน้านะครับอย่างโหดเลยนะครับตอนนี้หายใจเกือบไม่ทันนะครับคนภาคนี่แหละครับ19 ประตูจาก30 นัดครับเปียเทคของเรา ลิเวอร์พูลเคลียร์บอลเริ่มเกมนะโอ้โหเกมนี้ผมปล่อยยาวเลยนะฮะสนุกครับ ไม่ตัดเลยนะครับนี่ครับกาเฟนแบกชิปมาให้กับซีมาอีกทีแล้วลูกนี้งัดโอ้โห ข้ามคานครับ โอ้โหโค้ชประหยัด กับเจเกนคอปครับ แค้นอะไรส่วนตัวกันมาหรือเปล่านะครับ เพิ่งจะเจอกันซีซั่นนี้ซีซั่นแรกนะครับแหมมาฝากรอยแค้นกันไว้ซะแล้วนะครับ ลิเวอร์พูลขึ้นมาเอาแล้วเปียเทคเราขยันครับซีมาเราได้จังหวะนี้มีใครวัดชิปไปให้กับกาเฟนแบ็กโอ้โห โอ้โหแม่งไม่มียกเท้าสูงวะจังหวะนี้ อย่างครับเรายังมาเรื่อยๆครับ brighton เราเก็บบอลได้กับบิสซูมาโอ้โหโดนกระแทก เป็นลูกฟาวครับ ลูกนี้เราจะคอสนี่เราวางไปตรงนู้นเลยครับ ซีมาวิ่งไปนะลูกสูตรครับโอ้โหออกตัวเร็วไปหน่อยลูกนี้ <laughs> เฮียได้มงเนี่ย ล้ำหน้าไปก่อนครับ แม่ถ้าบังคับดีๆนี่ ไม่ล้ำหน้านี่ได้ลุ้นเลยนะฮะจังหวะนี้ ลิเวอร์พูลสกัดขึ้นมาคูคูเรีย ชิปข้ามฟ้ามาให้กับแลมตี้ ออกมาที่ กาเฟนแบกลูกนี้พลิกสวยครับกาเฟนแบกครับจะได้เปิดไหมคอร์สเลยดีกว่าแล้วลูกนี้มีทอสซาชาร์จแล้วลูกนี้เข้าเอ้าเข้าไปเฉยเลยครับโอ้ย2-0เลยครับ brighton ขึ้นนำลิเวอร์พูลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกไปแล้วครับโอ้โหลูกนี้ต้องชมจังหวะคอร์สของกาเฟนแบกครับแล้วเป็นทอสซาที่วิ่งเข้าชาร์จมานะครับอารมณ์แปรผิดเหลี่ยมหรือเปล่าครับแล้วกลายเป็นดีลูกนี้ แปรไม่ค่อยเต็มเท้านะครับแต่บอลมันทำให้อลิซอนเสียจังหวะนะครับแล้วก็เข้าประตูไปเลยครับ โอ้โหวันนี้เรามาดีครับนำลิเวอร์พูลไป2-0แล้วครับมาลิเวอร์พูลเริ่มเคลียร์ใหม่ครับ โดนเราไป 2-0 อย่างรวดเร็วเลยนะเราอาศัยจังหวะ ความสดเข้าบี้ลิเวอร์พูลนะครับ ตรงนี้แลมตี้เกี่ยวได้โอเค มาติปขึ้นมาให้กับแอนดรูโรเบสัน ลูกนี้โมซาร่าลูกนี้เฟมิโนหักเข้ามาลูกนี้โอ้โหโอตาเมนดี้แล้วโอ้โหซ้ำอีกทียังติดครับช่วยกันได้ดีครับ brighton โอ้โหลิเวอร์พูลมาชุดนี้นี่น่ากลัวครับเอาแล้วกาเฟนแบกเลี้ยงไม่ผ่านนะคันตาล่า ซาร่าให้กับมาเน่ ลูกนี้มีแฮนเดอร์สันอยู่ตรงนี้แล้วยิงเสียบไปเลยครับโอ้โห ยิงโคตรสวยเลยครับลิเวอร์พูลลูกนี้ เป็นจอร์แดนแฮนเดอร์สันนะที่ยิงไกลลูกนี้สวยมากครับ ดูครับจังหวะนี้มาเน่จ่ายแม้กับแอนเดอร์สันแล้วก็โอ้โหยิงเรียกได้ว่ามุมแบบเขาเรียกว่ายิงมันข้อเลยครับเต็มข้อร่อเต็มแข้งลูกนี้ ยิงมันตีนยิบหายลูกนี้ ยอมเลยครับ
Goal for Liverpool,
โอ้ครึ่งแรกนี่อัดกันมา3 ลูกแต่เกมบุกนี่
number 14, Jordan Henderson.
เรียกได้ว่าแลกกันเลยนะครับมันจริงๆครับนัดนี้ จริงๆนี่ถ้าผมไม่เน้นผลสกอร์ในช่วงแรกๆมากนี่ แลกแม่งทุกเกม <laughs> นี่เราโยนขึ้นมา เอวีพู เอ้าจ่ายลูกนี้งงๆ โมซาร่าเก็บได้ครับลิเวอร์พูลมาครับ เฟมิโนยืนคนเดียวมีมาเน่ พยายามจะมงอีก ใกล้จะหมดเวลาครึ่งแรกแล้วนะครับ คาเฟนแบกให้กับซีมามาเดเบสซูมาอีกทีครับ มีนู่นนะวิ่งมาไกลเบสซูมาให้กับกาเฟนแบกแล้วลูกนี้ไม่เปิดครับโอ้โหไปตัดสินใจยิงเองครับ โอ้โหตรงกลางยืนกัน 2-3 ตัวเลยนะครับกาเฟนแบกไม่เลือกส่งนะเลือกยิงครับ โค้ชประหยัดต้องมาเคลียร์กับก้อนเลยนะครับ ไปบอกรุ่นน้องเลยฮะเล่นดีๆต่อกันเลยยาวๆเดี๋ยวเพิ่มความเข้มข้นในการเข้าบอลหน่อยนะครับตอนนี้แรงเราดีกว่านะครับ ลุยส์ดัง เหี้ยจับบอลลั่น เฟมิโน โอตาเมนดี้เข้าพวดเซนเตอร์เรา2ตัวหายครับแล้วลูกนี้เตียโก้ยิงโอ้โหราฟามันยังเซฟได้ครับ ลิเวอร์พูล เปิดมาลูกนี้ เราเคี่ยวไปได้ครับ ทศา มีคูคูเรียครับ ทศาให้กับคูคูเรียมารออยู่ข้างหน้าครับ แล้วลูกนี้หักเลยครับโอ้โหลูกนี้หลังหักครับแล้วเลี้ยงเข้ามาถึงริมเส้นแล้วปาดเข้ามาให้กับกราเฟนแบกเรียบร้อยครับ3-1ครับโอ้โห brighton ขึ้นนำลิเวอร์พูล3-1ครับท่านผู้ชมโอ้โหลูกนี้ต้องชมคูคูเรย่าเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อครับตอนเตะมุมพี่แกไปยืนห้อยหน้าอยู่คนเดียวนะครับแล้วก็จัดการล็อกหลังหักเลยนะครับก่อนที่จะปาดเข้ามาให้กับกาเฟนแบกซัดโล่งๆเลยครับจังหวะนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ brighton ขึ้นนำลิเวอร์พูล3-1แล้วครับโอ้โหเจเก้นเขาปวดหัวเลยครับเจอ brighton ชุดนี้เข้าไปลิเวอร์พูลขึ้นมาบิสุมาเราได้บอลอีกครั้งครับ โอ้โหแล้วกาเฟนแบกพลิกลูกนี้โคตรสวยครับ มีซีมาจ่ายให้กับซีมาลูกนี้ต้องยิงครับลูกนี้ซีมาโอ้โห วันนี้ซีมาไม่ค่อยยิงครับ จะส่งอย่างเดียวเลยครับไอเวน นี่ครับจังหวะแปรโร่งๆของไรอันกาเฟนแบกนะฮะลูกนี้ เอ็มวีปูมองได้ครับแล้วลิเวอร์พูลเก็บบอลนะครับโรเบอร์สัน ไฮเดสันออกมาที่โม ลูกนี้จอร์แดนเฮนเดอร์สันจ่ายให้กับเฟมิโนเปิดเข้าไปลูกนี้มาเน่โมงไม่ได้ครับแล้วโถมมงโอ้โหเดียโก้ โถมมงมาโคตรน่ากลัวเลยครับ และลิเวอร์พูลจะขยับแท็กติกแล้วนะครับแต่ไม่น่าจะได้เพิ่มอะไรมากนะครับก็อาจจะเป็นส่ง ตามตำแหน่งนะครับลงมาเสริมความสดแดนกลาง2คนเลยนะครับ ลิเวอร์พูลขึ้นมาทางมาเน่นะครับ ที่เห็นจะเปลี่ยนหลักๆเลยตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังเน้นต่อบอลปั้นเกมนะครับ เหมือนจะเอาชัวร์มากขึ้นนะครับดูครับต่อกัน มึงจะต่อไปหนึ่งในเนี่ย บิซูมา ลูกนี้จ่ายยัดเข้ามาให้กับเปียเทค ไม่พ้นครับ นี่ฮะ ดูครับลิเวอร์พูลต่อบอลชัวร์ขึ้นมากนะครับ ดูมีเปลี่ยนแท็กติกนิดหน่อยครับโมซาลาห์ขึ้นมาแล้วลูกนี้ ตบมาที่เจมิเนอร์ยิงเข้าไป บิสุมาเคลียร์ออกมาครับเอ้ยแลมตี้ ลิเวอร์พูลมาอีกครั้งครับมินเนอร์มาให้กับมาเน่เชเบเลนยิงอัดลูกนี้ยังติดครับเชเบเลนโมงอีกทีแล้วชนตัวเสาโอ้โหลูกนี้เกือบเสียประตูครับเรา โอ้ ใจเย็นๆครับลิเวอร์พูลต่อเกมกันน่ากลัวมากเลยนะครับจังหวะนี้ นี่ครับแล้วก็เริ่มบีบกดดันเรานะเรายังขึ้นเกมไม่ได้ครับโอตาเมนดี้จังหวะนี้โดนบีบเอาแล้วจ่ายบอลเอาแล้วลื่นด้วยโอ้โหลูกนี้ ลิเวอร์พูลมายิงยังฟามันยังเซฟอยู่ครับโอ้โห โอ้ฟามันยังไม่พลาดครับ เอาแล้วปาลูกนี้ ยังมาอีกแล้วล่ะครับลิเวอร์พูลมาลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหโดนจนได้ครับโอ้ลิเวอร์พูลยิงตามเรามาเป็น2-3นะครับจากโมซาร่านะครับลูกนี้เราโดนกดดันแล้วเราก็หลอนเองด้วยนะครับ กลิ่นมันไม่ดีตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ลิเวอร์พูลเริ่มครองบอลแล้วเขาก็เริ่มเน้นจังหวะและบีบพื้นที่เรามากขึ้นนะครับจนเราลวนและก็เป็นที่มาของประตูนี้ครับและตอนนี้ผมต้องการตัวลงมารับบอลจากกลางสนามนะครับแล้วพาบอลขึ้นหน้านะก็จะเป็นเชอร์กีนะครับแล้วเอาซีม่าย้ายไปเล่นปีกซ้ายแทนนะครับต้องเพิ่มความได้เปรียบแดนกลางนะครับไม่งั้นโดนลิเวอร์พูลอีกแน่แหละครับลิเวอร์พูลก็มีเจราโมเรโนลงมาแทนด้วยนะครับ มาเริ่มกันใหม่ครับ เราต้อง อย่าให้ลิเวอร์พูลตีเสมอนะครับ จริงๆก็ถ้าได้3แต้มจากนัดนี้ก็จะ เยี่ยมมากเลยนะแต่ตอนนี้ลิเวอร์พูล เล่นดีผิดหูผิดตาเลยนะครับลูกนี้ โมเรโนโยนเข้ามาฟามันเก็บกินครับลูกนี้ ไปครับ ออกมาที่กราเฟนแบกครับมีเปียเทกว่างอยู่ตรงกลางคนเดียวครับ ปาดเข้ามาให้กับคริสตอเปียเทกยิง แม่บอลมันไม่ได้ห่างตัวลิซอนมากครับจังหวะนี้วิ่งเข้ามายิงเต็มข้อเลยนะครับโอ้โหนัดนี้ แต่ละคนนี่ยิงเอามันจริงๆครับตอนนี้เราน่าจะฟิตฝ่าลิเวอร์พูลนะฮะผู้เล่นเรา stamina เยอะนะครับแล้วก็เป็นเด็กอายุน้อยนะ เราต้องอาศัยจังหวะตรงนี้แหละครับ เป็นความได้เปรียบนะแต่ตอนนี้ลิเวอร์พูลมาแชมเบอร์เลน มาเน่ แลมตี้บังไว้ครับสมาธิ ใจเย็นนะลูกนี้ ยังนะครับเชอร์กี้กาเฟนแบ็ก ลูกนี้โอ้โหแม่งเสียบโคตรแรงเลย กาเฟนแบ็กลอยเลย เปลี่ยนแกนมาสวยครับมงมาให้กับซีม่าลูกนี้ไปได้ไหม ล้ำหน้าไปก่อนครับแม่งเอ้ยไม่งั้นมีเรื่องนาทีที่83แล้วนะครับจะหมดเวลาแล้วนะลิเวอร์พูลมันเหมือนจะ เน้นจะเอาอีกลูกให้ได้นะครับเราต้องคอยป้องกันให้ดีนะ นะครับ ซีม่าขึ้นมาเปียเทค เนี่ยมันเน้นทุกลูกจริงๆลิเวอร์พูล จ่ายไหมครับโมซาร่าลูกนี้ แต่ออกมาที่เทน คูโคริยาเราสกัดได้ครับยังเคลียร์ไม่ขาดครับ เทน ลูปสันโอ้โหชิงเร็วครับโมซาร่าแล้วลูกนี้ยิงแล้วเคราโมเรโนมงอีกทีโอ้โห เรียบร้อยเลยครับ3-3ครับโอ้โหลิเวอร์พูลเอาจนได้นะครับจากเคราโมริโนนะครับว่าแล้วครับโดนเหมือนนัดที่แล้วเลยนะครับหม่งท้ายเกมอย่างนี้นะครับลูกคล้ายๆกันเลยนะครับนี่ฮะยิงซ้ำแล้วก็กระโดดโถมหม่งเข้าไปนะครับ นัดที่แล้วเราก็โดนลูกนี้แหละครับ ทำให้เราแพ้ลิเวอร์พูลมานะนัดนี้ก็โดนลูกแบบนี้เหมือนเดิมครับเดี๋ยวขอแก้เกมอีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะวางซีม่าไว้ข้างหน้าเลยนะครับ เวลาที่เหลือลิเวอร์พูลน่าจะบุกเรายับแน่นะเราจะเอาซีม่าเนี่ยดักรอไว้ก่อนเลยนะครับ จะส่งโคแมนลงมาช่วยกาเฟนแบกจ่ายบอลนะฮะเอาไว้โต้กลับฉับพลันนะครับเปียเทคเราจะเอาไปพักก่อนนะครับมาเริ่มเคลียร์กันนี้ที่ จะมีประตูปาฏิหาริย์ไหมเนี่ยนาทีสุดท้ายใกล้หมด แต่ตอนนี้ได้1แต้มก็ดีนะแล้วลูกนี้ซีม่าหลุดมาลูกนี้แล้วยิง ยังไม่ผ่านอาริสันครับ แม่วันนี้ก็เหนียวใช้ได้เลยนะครับ ป้องกันลูกอันตรายได้หลายลูกนะฮะลูกวันนี้อลิสันมีทดเวลาบาดเจ็บ5นาทีนะครับเราจะได้ประตูไหมเนี่ยลูกนี้ซีม่ามง ฟิตจริงๆมึงเนี่ย90นาทีมึงยังวิ่งป๋ออยู่เลยนะซีม่าเรามาอลิสัน เปิดออกมาที่มาติป แชมเบอร์เลน ลิเวอร์พูลเปลี่ยนแกนมาที่โมซาร่าคูคูริยาดักได้ครับโคแมน เอมิโป ซีมาครับมีโคแมนอยู่ฝั่งนี้ครับโคแมนมาแล้วครับแล้วมีเชอร์กีวิ่งไกลๆนู่นนะครับโคแมนแตะยาวไม่โอ้แล้วให้กับเชอร์กีเรียบร้อยครับโอ้โหเราทำได้ครับผู้ชม brighton ยิงประตูชัยนาทีสุดท้ายได้ครับโอ้โห เรียกได้ว่าเป็นประตูฝากรอยแค้นให้กับเจเกนคอปเลยครับลูกนี้เป็นไรอันเชอร์กีครับยิงประตูให้กับ brighton ของเรานะครับ สะใจชิบหาย <laughs> เป็นการประสานงานของ2ดาวรุ่งที่เราส่งลงมาแก้เกมนะครับแล้วก็ได้ผลจริงๆครับโอ้โหไม่มีอะไรสะใจไปวันนี้แล้วนะครับสะใจชิบหายครับลูกนี้ไรอันเชอร์กีและเพิ่งยิงประตูที่2ของตัวเองด้วยนะครับแต่เป็นประตูที่แฟน brighton ต้องจดจำเลยทีเดียวนะครับลูกนี้และก็หมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับเราสามารถเอาชนะลิเวอร์พูลจ่าฝูงไปได้4-3นะครับฝากรอยแค้นแบบจี๊ดๆให้กับลิเวอร์พูลเลยนะครับสนุกจริงๆครับนัดนี้โอ้โห วันนี้ผมภูมิใจเป็นอย่างมากกับทีมพลังหนุ่มเด็กของเรา สู้สุดใจวิ่งได้ใจเลยวันนี้การจะทำทีมให้ยิ่งใหญ่มันต้องใช้เวลาและความอดทนนะเข้าใจนะทุกคนเข้าใจนะ
กูทนมา7 ปีแล้ว
และโปรแกรมเดือนหน้านะครับก็จะมีตึงๆก็แค่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกนัดหนึ่งนะฮะแล้วก็ FA ครับรอบรองเราจะเจอกับวัตฟอร์ดนะครับถ้าเราปั้นดีๆนัดนี้เราน่าจะผ่านเข้าชิงได้เลยนะครับส่วนคู่ชิงเราก็จะต้องไปลุ้นระหว่างลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไปแข่งกัน EP ต่อไปเลยนะครับมันจะได้จบซีซั่นกันแล้วนะครับเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของซีซั่นแรกแล้วนะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับระหว่างที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกปิดฤดูกาลนี่ก็มาดู brighton ของโค้ชประหยัดได้นะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับทุกคนขอบคุณมากครับ